ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Selector ชื่อว่า Attribute Start with Selector นะครับ ก็คือรูปแบบมันก็จะมีชื่อนะครับ มี name แล้วก็เครื่องหมาย ยกกำลังนะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ ยกกำลังเท่ากับ ก็ค่าที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับ รูปแบบ วิธีการใช้ก็คือ ค่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ค่าเริ่มต้นนะครับ คือเป็นคำคำแรกครับ แล้วก็ ตรงกับ เนี่ย value ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย คือถ้าคำแรกใช่เนี่ยคำต่อไปก็จะไม่สนใจแล้ว ถ้าใช่ก็จะ ถือว่า select มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ผมก็กับตัวอย่างจาก jQuery นะครับ jquery.com ก็ อันนี้ไฟล์ตัวอย่างผมนะครับ คลิก นะครับ วางลงไป แล้วก็ใส่ผ่าน jQuery นะครับ ให้ตรง โอเค ต่อมานะครับก็จะ ดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่า input ที่มี name นะครับเนี่ย input ที่มี name ขึ้นต้นด้วยคำว่า new มีเติม s ด้วยนะครับ new เติม s เนี่ย ให้ไปใส่ คำว่า new here นะครับ เข้าไปข้างใน ก็จะมีตัวที่ 1 กับตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 2 นี่ไม่ใช่นะครับ ก็จะข้ามไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะครับ การรันเซฟนะครับ แล้วก็ รันนะครับตัวอย่าง เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า new นะครับนำหน้า new นำหน้าเหมือนกัน new boy new letter เห็นไหมครับสองตัวมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ <coughs> สำหรับตัวอย่างนี้ก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับ โดยที่ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจาก name เป็น value ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เป็น value ดูนะครับ ใส่ value เข้าไป ผมบอกว่า ลองใส่ภาษาไทยดูนะครับว่า อันนี้เป็นคำไม่สุภาพนะครับ อ๋อไม่เอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวมัน ขอคำที่มันสั้นๆกว่านี้นะ เป็น คำว่า ลองให้ขึ้นว่า นางแล้วกันนะครับนาง เหมือนกันนะครับตัวนี้ นาง อันนี้เป็นนายครับนาย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากคำว่านางอ่ะให้เป็นนางสาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น input นะครับ ถูกแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น value ครับ value นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านางนะครับนาง แล้วก็ให้ใส่คำว่า นางสาวแทนนะครับ ก็คือคำว่านายเนี่ยมันก็จะข้ามไปนะครับ ส่วนคำว่านางสองตัวแรกเนี่ยก็ใส่คำว่านางสาวนะครับ ทึบเห็นไหมครับ ซึ่งทีแรกเนี่ย มันจะเป็นแค่คำว่านางเฉยๆเดี๋ยวผมลองคอมเมนต์บรรทัดนี้นะครับ เห็นไหมครับคำว่านาง นางแล้วก็นาย